ตกมาปีนี้ถึกเจาะเลือดดู๋ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนโนเอง วันนี้เราจะไปทำการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ด้วยความที่ช่วงนี้เนาะแนนป่วยบ่อยมาก เข้าโรงพยาบาลแบบเป็นว่าเล่นเลย ก็เลยอ่ะไปตรวจสุขภาพกันเลยดีกว่า พี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะเจาะเลือดเราไปสองหลอดเลย งื้อกลัวเข็มมาก ทุกคนสะดวกไปตรวจที่ไหนก็ไปตรวจกันเลยนะ แนนสะดวกที่นี่ก็เลยมาจ้า หลังจากที่เจาะเลือดเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องไปเก็บปัสสาวะกันต่อ เอาจริงๆอะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ สแกนจ่ายแล้วก็กลับ ที่เนี่ยเขาดีมาก ทุกคน เขาจะบอกหมดเลยนะ เม็ดเลือดเป็นยังไง น้ำตาลปกติไหม ค่าไต ค่าไขมัน ค่าตับอะไรเงี้ย รอผลตรวจออกช่วงเย็นจ้า นึกว่าจะใช้เวลาตรวจนาน มีเวลาเหลือๆ ไปล้างพี่ใหญ่กันดีกว่า นี่ใหม่เอี่ยมเลย สุขภาพภายในเราตรวจไปแล้วจ้า อ่ะภายนอกเดี๋ยวรักษาเองเลยแล้วกัน เนี่ยเป็นมูสทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นผู้หญิง จะบอกให้ว่าคนไหนนะที่เป็นเชื้อราชอบคันน้องสาว มีอาการตกขาวบ่อยๆ ชอบคันน้องสาวยุบยิบ หรือน้องสาวส่งกลิ่นเหม็นนะคะ จัดมูสมีอาได้เลย เพราะปัญหาเหล่านี้นะ มูสมีอาช่วยได้ดีมากๆ ใครสนใจนะคะ รีบเข้าไปสั่งที่ตะกร้าหน้าช่อง เพราะช่วงนี้จัดโปร flash sale ด้วยคุ้มมาก